ดนตรีต้องใช้หนังสือไหมอ๋อตอนนี้ยังครับยังครับ เราดูใน อันนี้ก่อนก็ได้ครับดูในสไลด์นะครับ อ่ะนั่งตัวตรงครับเด็กๆอ่ะนั่งตัวตรงพนมมือขึ้นครับพนมมือพนมมือทุกคนเลยนะครับเราจะทักทายกันแล้ว พอครูนับหนึ่งถึงสามทุกคนก็สวัสดีครับผู้หญิงก็สวัสดีค่ะนะพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสวัสดีครับนักเรียนทุกคนเลยนะครับ นักเรียนชายนักเรียนหญิงอ่าอนุบาลสามทุกห้องนะครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีทุกคนเลยวันนี้ตั้งใจเรียนนะครับครูหวังว่านักเรียน สามารถจะเรียนรู้ได้เยอะนะครับขอให้รับความรู้จากคุณครูเต็มที่เลยนะ อ่าสายชนบอกว่าโอเคโอเคครับนะ
Okay.
อ่าสวัสดีครับ อ่า อานะบอกว่า hello สวัสดีครับ hello hello ทุกคนเลยนะครับ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาหัวข้อร้องเพลงครับเพลงจับปูดำครูคาดว่าทุกคนร้องได้แล้ว นะครูมีสไลด์นี่เห็นไหมครับเด็กๆอ่านหนังสือออกย่างเอ่ยเราจะร้องไปนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับเพลงจับปูดำจับปูดำขยำปูนาช่วยกันร้องนะครับ เป็นเสียงร้องช่วยกันนะ ถึงนู่นเลยถึงเซ็นทรัลเลย อ่ะเต็มพร้อมนะช่วยกันร้อง พร้อมกันอ้าวจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเลยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเลยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป ร้องได้ไหมครับ ร้องได้ยัง เดี๋ยวขออีกสักรอบเนาะทีนี้ช่วยกันร้องเลยนะครับเด็กๆช่วยคุณครูร้องนะ Are you ready? พร้อมหรือยังโอเคโอเคพร้อมแล้วนะช่วยคุณครูร้องนะครับ นะเราต้องช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันร้องนะครูคาดว่านักเรียนร้องได้แล้วนะครับเพลงจับปูดำทุกคนเคยได้ยินแล้วแหละ
ปสอง
สาม อ่านักเรียนอนุบาลสามช่วยครูร้องนะครับทุกคนเลย
มันไม่ได้นั่งเรียนอ่ะแม่มันเล่นสวิงเกิลมันก็ร้องสวิงเกิล
เตรียมพร้อมนะจ๊ะช่วยครูร้องนะครับ สองรอบนะ ช่วยครูร้องนะจ๊ะ อืม โอเคแล้วโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ ทูทูได้ยินเสียงไหมครับเด็กๆได้ยินเสียงครูไหมชูสองนิ้ว อ๋อได้ยินโอเค ได้ยินเนาะ อ่าเดี๋ยวช่วยครูร้องนะครับ ช่วยกันนะคะช่วยกันนะ พากันร้องนะครับร้องแล้วให้โควิดมันหายไปเลย เต็มพร้อม เต็มพร้อมนะ หนึ่งสองสามอ้าวจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเลยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไปรอบหนึ่งจับปูดำขยำปูนาจับปูมาคว้าปูทะเลสนุกจริงเลยแล้วเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไป โอ้โหน้องพาคินน้องชิชาน้องเทียนเทียนโอ้โห ช่วยครูร้องครับทุกคนเลยนะครับเห็นหลายคนร้องนะอ่าตบมือให้ตัวเองโอ้สุดยอดสุดยอด แหมใครร้องครูต้องชื่นชมนะครับทุกคนเลยนะครับ นะ ร้องได้แล้วเนาะเด็กๆเราไม่ได้ไปฝึกซ้อมร้องนะครับ เพลงนี้ง่ายมากเออเพลงนี้ง่ายมากโอ้ถูกวาดว่าทุกคนร้องได้แล้วแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปเลยเนาะ The Hen and Her Chick นะครับ ร้องเป็นตัวโน้ตนะ จำได้ไหมโดฟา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 โดเรมีฟา อ่า โดฟาฟาฟานะครับช่วยคุณร้องนะครับผมนะ นะ ดีครับ ว้าวว้าวโอเคอ่า เดี๋ยวช่วยคุณร้องนะครับ หนูร้องโดฟาฟาฟานะ ฟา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 โดเรมีฟาโดฟาอีกโดฟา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 โดเรมีฟา ฟาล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 าทีทีซอนซอนโด โดฟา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 ซอนซอนมีมีฟ โดฟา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 โดเรมีฟา โดฟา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 โดเรมีฟา ฟาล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 าทีทีซอนซอนโด โดฟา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 ซอนซอนมีมีฟา อ่าเดี๋ยวเรามาร้องกัน ช้าๆทีละท่อนนะ วันนี้จะเอาเอาสี่บรรทัดเลยเนี่ย เฮ้ได้ยินไหม อ่าเดี๋ยวเรามาร้องท่อนนี้กันนะครับ ฟังนะ โดฟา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  โด เรมีฟาอ้าวช่วยกันร้องครับหนึ่งสองสามอ้าว โดฟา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 โด เรมีฟา อีกรอบหนึ่งโดฟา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  โด เร มีฟาโอ้โหน้องพุทโธน้องชิชาถูกต้องเลย ต่อไป มาต่อบรรทัดที่สามกัน นะครับ อืม อ่าเดี๋ยวเราลองนะฟังนะครับ ฟังนะฟาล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 าทีที ซอนซอนโด อ้าวพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามอ้าวฟาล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 าทีทีซอนซอนโด อ่ะอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งนะครับโอ้เริ่มร้องแล้วเริ่มร้องแล้วน้องพุทโธ น้องทิชาเอาทุกคนด้วยนะอ่ะเตรียมพร้อมนะท่อนนี้นะฟาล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 าทีนะ หนึ่งสองสามไปฟาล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 าทีทีซอนซอนโด โอ้โหน้องเทียนเทียนดูถูกต้องเลย ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะครับ อ่า ต่อไปเนาะ อ่ะโดฟานะ สุดท้ายแล้วบรรทัดสุดท้ายแล้ว เตรียมพร้อมนะฟังนะโดฟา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 ซอนซอนมีมีฟา พร้อมกันครับบรรทัดสุดท้ายนะหนึ่งสองสามอ้าวโดฟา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 ซอนซอนมีมีฟา เอาละคุณครูจะให้ทุกคนร้องแค่คำว่าโดฟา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 โดเรมีฟาสองรอบนะ อ่า อ่าฟาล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 าทีทีซอนซอนโดถึงแค่ตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมนะ อ่าฟาลานะเอาเอาฟาลาอีกรอบหนึ่งบรรทัดที่สามนะครับ ฟังนะไปพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามอ้าวฟาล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 าทีทีซอนซอนโด อีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามอ้าวฟาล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 าทีทีซอนซอนโด โอ้โหน้องชิชาน้องเทียนเทียนช่วยกันร้องดีมากเลย น้องปื้มมองอะไรครับน้องปื้มช่วยกับครูร้องด้วยน้องปื้มช่วยครูร้องด้วยขออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อ่าใครเงียบไปนะครับช่วยครูร้องด้วยนะฟาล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 าทีทีซอนซอนโดนะท่อนนี้นะครับ หนึ่งสองสามไปฟาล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 าทีทีซอนซอนโด โอ้โหพาคินร้องช่วยคุณร้องด้วย ร้องจนหาวเลยเหรอโอ้โห เดี๋ยวช่วยคุณร้องนะเอาแค่สามบรรทัดนี้พอนะครับ เดี๋ยวโดฟ้าพร้อมกันนะ สอง ไปโดฟะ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 โดเรมีฟาอีกรอบหนึ่งโดฟะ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 โด เรมีฟาฟาลาพร้อมกันฟาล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 าทีทีซอนซอนโด โอ้โหเอาไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคะแนน คุณน้ำค้างว่าเยอะไปไหมโอ้นักเรียนตั้ง
ใช้จนถึงป หกเลยนะ
ใจจนถึงป หกเลยนะครับเด็กๆเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงเนาะอีกรอบนึงรอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายนะ สามบรรทัดนี้พอนะ เตรียมพร้อมนะช่วยกันร้องจนถึงหนุนดาวอังคารเลยนะครับ <laughs> สอง สามไปโดฟะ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 โดเรมีฟาอีกรอบหนึ่งครับโดฟะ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  โดเรมีฟาฟาลาพร้อมกันฟาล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 าทีทีซอนซอนโด เย่ ดีมากดีมากดีมาก ไปฝึกซ้อมร้องนะจ๊ะเด็กๆร้องตามเลยครูมี YouTube มีวิดีโอด้วยนะครับร้องตามเลยนะครับสวัสดีครับเจแปน เจแปน ทอฝันสวัสดีค่ะ อ่า ต่อไปเราจะมา playing หัวข้อ playing กันเนาะ อะไรครับน้องเพื่อน สวัสดีครับ อ่าดูวิดีโอครับ มือซ้าย
หนึ่ง
มือซ้ายนะเด็ก
สองสามอ้าว
ๆ โดฟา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 โด เร มีฟา โดฟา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 โด เร มีฟา
ทำนาชาอะไรไม่ให้ สอง
อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งเนาะเด็กๆเนาะดูอีกรอบหนึ่งนะ
หนึ่งสองสามอ้าว
โดฟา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 โด เร มีฟา โดฟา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 โด เร มีฟา อ่าทีนี้ให้ทุกคนชูมือซ้ายขึ้นมานะครับเราจะดิวนิ้วมือกันนะครับ อ่า เราจะใช้มือซ้ายกันแล้วนะครับ ตอนอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเราจะเน้นมือขวานะครับทีนี้ เราจะเน้นมือซ้ายกันนะครับมือซ้ายเราจะกดกันเยอะๆเลยนะครับอ่ะชูมือซ้ายขึ้นมาให้คุณครูดูหน่อยครับเด็กๆจำได้ไหม อ่ะชูมือซ้ายทุกคนเลยนะครับ เด็กๆจะได้ทำได้นะครับ อ่าชูมือซ้ายมือซ้าย ชูหรือยังแบมือด้วยนะครับ โดเรมีฟาซอนจำได้ยังอ่า โดเรมีฟาซอนอ่าชูมือชูมือครับชูมือทุกคนเลยขอมือซ้ายนะครับ เน้นมือซ้ายนะครับขอมือซ้ายนะครับไม่ใช่มือขวานะ ขอมือซ้ายนะครับอ่ามือซ้ายทุกคนเลยนะครับ พร้อมยังพร้อมยังเราจะดิวนิ้วมือกัน นิ้วก้อยเป็นโน้ตตัวอะไรครูให้เป็นโน้ตตัวอะไรครับ โด นิ้วก้อยเรานะนิ้วก้อยโด นิ้วนางเล นิ้วกลางมีครับมีมี นิ้วชี้ฟาครับฟาพูดด้วยฟา นิ้วโป้งซอนครับซอนพร้อมกันซอน อ่าโด แล้วก็เล เล มี ฟา ซอน อ่าเต็มพร้อมนะครับเราจะร้องเพลงนี้กันไปช้าๆนะ ครูว่าทุกคนน่าจะได้แล้วแหละ อ่าชูมือครับโดฟานะเดี๋ยวดูตามคุณครูไปนะครับ
เตรียมตัวนะคะ
โดกับฟานะฮะ
หนึ่ง
สอง
สอง
สามไปโดฟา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 โดนิ้วนางเลเล มีฟาโดนิ้วก้อยโดฟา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 โดเลมีฟา ได้ไหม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 ขออีกขออีกขออีกนะ
น้องมะนาวโอ้โหน้องมะนาวสุดยอดมาก
โอ้มะนาวสุดยอดเลย น้องมะนาวน้องหวาหวา น้องฟ้าใสสุดยอดสุดยอดน้องทอฝันด้วยโอปอด้วยเนาะ น้องก้าวด้วยอ่ะเตรียมพร้อมนะ อ่ะชูมือขวาครับเอาแบบท่อนเมื่อกี้นี้นะ สองรอบนะครับเตรียมพร้อมนะ ร้องด้วยนะครับ
เตรียมตัวนะ หนึ่ง สองสาม
ป้าโดฟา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 โดเลมีฟาสุดยอดสุดยอดเอ้าโดฟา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  โด เลมีฟา
โอ้น้องแฟรงค์น้องแฟรงค์น้องปันปันน้องอะไรนินจาด้วยโอ้
โอ้โห นินจาชิชา น้องก้าวด้วย เดี๋ยวน้องอันอันล่ะน้องอันอันไม่ทำเลยเหรออัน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 เห็นนั่งดูเฉยๆเดี๋ยวทำไม่ได้นะครับเด็กๆอย่าทำมืออย่างนี้นะหงิกหงิกงองอพร้อมกันไม่ใช่นะหงิกหงิกงองออย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องทำทีละนิ้วทีละนิ้วไปนะครับ อ่า เอาแค่สองบรรทัดนี้พอนะครับ
อ่ะต่อไปมือขวาเลยนะคะ
ต่อไปมือขวานะครับทีนี้มือขวาครับทุกคนสลับมือแล้วสลับมือขอมือขวาขึ้นมาครับ
สลับมือสลับมือสลับมือ อ่าสลับมือแล้วเอามือซ้ายลงไป
อืม
ต่อไปมือขวา
มือขวาครับ
น้องเพื่อนน้องเพื่อนเอามือขวาขึ้นมาเร็วสลับมือกันค่ะสลับมือกัน
ทีนี้ นิ้วโป้งจากเคยมือขวามือขวานะขอมือขวานะครับเด็กๆมือขวานะนิ้วโป้งจากตัวโดทีนี้เราจะเป็นโน้ตตัวฟากัน อ่าเดี๋ยวพร้อมกันนะครับนิ้วโป้งฟานะฟาฟาฟา อ้าว ฟาฟาฟา นิ้วชี้เป็นตัวซอนพร้อมกันซอนซอนซอนพร้อมกันซอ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 น ฟาซอนซอนแล้วต่อไปนิ้วกลางเป็นตัวลาครับลาลาลาพูดด้วยนะพูดด้วย ลาลาลา นิ้วนางนิ้วนางเป็นตัวทีที ทีทีเอ้า ที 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 นิ้วก้อยตัวสุดท้ายจะเป็นโน้ตตัวอะไรครับ ฟาซอลลาทีแล้วก็โด พร้อมกันโดโดนะสามสี่โด โด โด ขอมือขวานะโด โด โด มือขวานะครับเด็กๆมือขวานะมือขวา ก็จะได้เป็นฟา ซอน ลา ที โด ต่อไป ท่อนนี้นะครับจะเป็นฟาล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 าทีทีอ่าดูนะ อ่ะดูนะครับดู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 ไปช้าๆนะ เราจะถึงฟาละละละลาทีที แค่นี้ก่อน อ่ะดูนะครับ ดูนะ ฟา ลา ลา ลาลาที ทีแค่นี้ก่อนอ่ะพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามนิ้วโป้งฟาฟานิ้วกลางลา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 นิ้วนางทีที
โอ้โหน้องเซนติ
ที แค่นี้ โอ้โหเซนติสุดยอด เอาอีกครั้งหนึ่ง
มีผู้ชายก็ทำได้นะ
วันนี้เรามาเพิ่มมือขวากันนะอ่ะพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามฟาลา ฟา ลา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 ทีแล้วก็ทีอีกทีเออ ได้ไหม แถมซอนซอนโดไหมครับ นิ้วชี้ซอน นิ้วชี้ซอนนะซอน ซอนนิ้วก้อยโด จบ นะฟาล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 าที่ที่ซอนซอนโด
อะไรไปแล้ว
อะไรล่ะครับ โซโซตัวทีอ๋อ โอ้โหพิมพ์มาด้วยดีมากครับ ใช่ครับ อ้าวสุดท้ายครับฟาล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 าที่ที่ซอนซอนโดนะหนึ่งสองอ่ะชูมือชูมือชูมือรอบสุดท้ายแล้วมือขวา จำพร้อมนะ ดูด้วยนะทำไปด้วยนะช้าๆพร้อมกันนะครับต้องลองโน้ตด้วยนะ ตามคุณครูนะครับหนึ่งสองสามไป ฟาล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 าทีนิ้วนางที ทีนิ้วชี้ซอน ซอนซอนนิ้วก้อยโด จบแล้ว เหนื่อยไหม ลองโน้ตเหนื่อยจังเลยอย่าลืมไปฝึกซ้อมนะครับมือซ้ายก่อนนะโดฟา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 โดเรมีฟาแล้วก็มือขวา ฟาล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 าที่ที่ซอนซอนโดนะครับ อย่าลืมไปดูนะครับฝึกซ้อม
ไปหัวข้อริทึมนะคะต่อไป
อ่าต่อไปหัวข้อต่อไปครับริทึมวันนี้เนื้อหาเยอะมากนะเด็กๆจะยากนิดนึงอ่าจำได้ไหมเอ่ย ตบมือยังไงอึ้งยังไงครับ เห็นตัวหยุดไหมครับสีม่วงๆเขาพูดว่าตัว อะไรเอ่ยทำยังไง อึ้งถูกต้องครับน้องฟ้าใสบอกว่าอึ้งอ้าวพร้อมกันอึ้งพร้อมกันสามสี่อึ้ง ภาคินอึ้งอึ้งหนึ่งสองสามอึ้งอึ้งเออถูกต้องครับสุดยอดสุดยอดทุกคนเลยต่อไปเห็นแถบเหลืองไหมครับ ให้พูดว่าไง พูดว่าแล้วก็ทำมือยังไงครับ ต้านถูกต้องเลยโอ้โหฟ้าใสสุดยอดทอฝันสุดยอดเอาพร้อมกันต้านพร้อมกันสามสี่ต้าน
ต้าน
น้องนามิได้เลย กับน้อง กอข้าวพร้อมกันต้าน ต้านโอ้โหสุดยอดครับ ต่อไปตัวโกเอ้ยไม่ใช่ตัวกลมพูดผิด
ตัวดำตัวตัวขาว
ตัวขาวเห็นตัวขาวไหมครับแถบเหลืองๆตัวขาวว่าไง ให้ทำมือยังไงครับ
นี่เซนติบอกว่าต้านสอง
ต้านสองถูกต้องครับ ต้านสองพร้อมกันสามสี่ ต้านสอง
เออภาคินก็ทำทีคัสก็โอ้โห
โอ้โหน้องเทียนเทียนด้วย
โอ้อ่านไม่หมดเลยทำกันทุกคนเลย
ทุกคนเลยให้คะแนนไปเลยสองร้อยคะแนน ต่อไปตัวคาเบตครับให้พูดว่าไง พูดว่าต้านหรืออะไรนะ
ตะตะ
ตะใช่ไหมตะตบมืออ่ะพร้อมกันตะพร้อมกันนะ ตะ พูดตะด้วย หนึ่งสองสามตะ หนึ่งสองสามตะ
ตะ
อ่าตะตะมันน้อยๆตบมือน้อยๆตะเออนี่นะ
ตบเยอะอย่าตบเยอะเดี๋ยวมันจะเป็นต้าน
อย่าตบเยอะเดี๋ยวจะเป็นต้านนะครูน้ำค้างบอกว่าอย่าตบเยอะ โอ้ยจบเพลงเลยดีไหมเนี่ยนะครับ
เอาจบเพลงเลยค่ะคุณมาริโอ
อ่ะจบเพลงเลยนะเด็กๆวอร์มก่อนไหมไม่ต้องวอร์มแล้วมั้งเนาะ ใส่กับจังหวะเลยนะครับลองดูซิว่าใครจะทำได้ดูจำสัญลักษณ์ให้ได้ครับตัวดำ ตัวขาวตัวหยุด ตัวขบเบ็ดนี่มันมีแค่นี้เองนะง่ายมากๆง่ายไหมครับเด็กๆชูสองนิ้วถ้าง่ายชูสองนิ้ว นี่ใครบอกว่าง่ายมีไหมเนี่ย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอ่ะ โอ้มีภาคินบอกว่าง่ายมากชูสองนิ้วโอ้โหฟ้าใสบอกว่าง่ายโอเค โอ้โหทอฝันสองมือเลยง่ายเทียนเทียนว่าไงง่ายไหม โอเคนะเตรียมพร้อมนะเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับ Are you ready เอาเพลงเอาเอาเพลงช้าๆก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเร็วขึ้นนะ แต่เพลงนี้มันก็เร็วอยู่แล้วแหละเราเอาช้าๆกัน อ่าชูมือชูมือครับเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม ต้านต้านต้านสองนะอย่าลืมนะตัวไป จำพร้อมนะหนึ่งสองสามเอ้าต้านต้านต้านสองต้านต้านต้านสองต้าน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 อึ้งสองสามสี่ต้าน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 ตะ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 อึ้งสองต้าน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 อึ้งสองต้านอึ้ง
เออเออทันบอ
พร้อมกันนะเอาเตรียมพร้อมนะ
ทันไหมทันไหมเอ่ย
เอาช้าลงอีกนิดนึงก็ได้เนาะ เตรียมพร้อมนะ
ช้าๆนะรอบนี้นะ
เตรียมพร้อมนะ
หนึ่งสองสามไปต้านต้านต้านสอง
ไป ต้านต้านต้านสองต้านต้านต้าน
อึ้งสอง
สามสี่ตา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 อึ้งสองตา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 อึ้งสองตาอึ้ง
อึ้ง
โอ้โหตบมือตัวเองหน่อยวู้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นในการตบมือกับจังหวะ
ขออีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ขออีกหนึ่งรอบเนาะอีกหนึ่งรอบนะ
ก่อนจะจากกันนะคะขออีกหนึ่งรอบ
อ่าก่อนจากกันอีกรอบหนึ่งอ่าเตรียมพร้อมเลยครับ
เอาเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นนะ สองสามไปต้านต้านต้านสองต้านต้านต้านสองต้านต้านต้าน
อึ้งสองสามสี่ตาตาตา
อึ้งสองสามสี่ ตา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 อึ้งสองต้าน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 อึ้งสองต้านอึ้งว้าว
ตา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 อึ้งสอง อึ้งสอง รอบสุดท้ายเตรียมพร้อมนะ มือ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 ไว้มือ
เร็วขึ้นเลยค่ะคุณแอนเร็วขึ้นเลยทันไหมนะ
เร็วขึ้นแล้วนะ
หนึ่งสองสามไปต้านต้านต้านสองต้านต้านต้านสองต้าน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 อึ้งสองสามสี่ต้าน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 ตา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 อึ้งสองต้าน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 อึ้งสองต้านอึ้งอะไร บางคนตบอยู่เงี้ย
โอ้โหฟ้าใส ได้กันเลย โอ้โหทุกคนเลยนะครับนักรบก็ได้ อืมผิดผิดถูกถูกไม่เป็นไรนะครับถือว่าทุกคนเริ่มทำได้แล้วนะโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด อย่าลืมไปฝึกซ้อมมานะครับเด็กๆซ้อม ดูสัญลักษณ์นะครับตบมือริทึมอ่า ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับมีปัญหาในการเรียนดนตรีนะครับ โทรถามครูน้ำค้างครูมาริโอได้เลยนะจ๊ะเด็กๆ add ไลน์ได้นะครับท่านผู้ปกครองถ้ามีปัญหานะครับในการเรียนนะครับ สอบถามได้เลยนะครับผม สวัสดีค่ะอ่าก่อนจากกันก็สวัสดีนะครับอะไรนะครับหวังจนแต่พัตุรุรูภาษาต่างดาวเลยเหรอเนี่ยโอ้น้องอะไรอะส่งมาเป็นภาษาต่างดาวเลย สวัสดีครับ อ่ะ ขอบคุณนะครับเด็กๆทุกคนเลยนะครับอ่าก่อนจากกันไปบ๊ายบายอ่ะ ก่อนบ๊ายบายกันพนมมือครับพนมมือ หนึ่งสองสามแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณครับพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามเอ้าขอบคุณขอบคุณครู ขอบคุณค่ะคุณครูสวัสดีครับบ๊ายบายเด็กๆ